ขอโอกาสแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะเจ้าค่ะพอดีว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วได้มีโอกาสทำงานที่จังหวัดระนองที่โรงเรียนใหญ่แห่งหนึ่งอะค่ะก็ได้รวบรวมอาสาจากหลายๆจังหวัดมาช่วยกัน
อืม อ่า
มีน้องอาสาคนหนึ่งมาเล่าให้เราฟังว่า เออเขามีเพื่อนซึ่งเพื่อนเขาเนี่ยแม่เขาเป็นคล้ายเป็นโรคซึมเศร้าป่วยป่วยทางด้านจิตใจอะค่ะรักษายังไงก็ไม่หายเข้าบำบัดแล้วก็ไม่หายเขาก็เลยแนะนำน้องเขาว่าเอาอานาปานสติให้ฟังอย่างเดียวเลยเปิดเลยทั้งวันทั้งคืน ยังไงก็ได้เพราะแม่ยังไงก็อยู่ที่บ้านอยู่แล้วคือคือน้องเขาก็ไปรับแม่ออกมาจากสถานบำบัดเพราะยังไงก็ไม่หายก็เลยรับมาดูแลที่บ้าน สามเดือนที่ได้ฟังนะคะทั้งวันทั้งคืน ตอนนี้แม่ออกไปซื้อกับข้าวเองได้แล้วแม่มีสติสัมปชัญญะมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามองเห็นถึง
อืมอืม อืม
ถึงประโยชน์ของการแค่ได้ฟังคำของพระศาสดา
อ่า
อาจจะเป็นว่าช่วงบางโอกาสเขาคงจะได้มาฝึกอยู่กับลมหายใจบ้าง่เป็นครั้งเป็นคราวอะไรอย่างเงี้ยนะพระอาจารย์
นะ ใช ใช่ ใช่ ใช่เพราะบางทีมันมีบางจังหวะที่แบบมีสติขึ้นมาเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ย
เจ้าค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วสุตตะเข้ามาพอดี ปุ๊บแล้วก็นำอานาปามาฝึกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
รอดเห็นไหม
ค่ะ ซึ่งเป็นเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลเลยซึ่งโยมเอ๋ยเคยเคยเจอปัญหานี้ด้วยตัวเองแล้วโยมเคยไปหา หมอเอ่อหมอต่างประเทศที่ศึกษาเอ่อรักษาทางด้านจิตใจ
อืม
ทางนู้นเขาจะ ให้ฝึก ฝึกคิดบวก ให้ฝึกคิดบวกเราก็มาฝึกคิดบวกพอฝึกคิดบวกมากๆเหมือนเหมือนที่พระพุทธองค์ตรัสไว้อะค่ะ เหนื่อย
อืม
จิตมันไม่มีสมาธิแล้วมันเหนื่อย
อืม อืม
คิดบวกคิดบวกคิดบวกก็เหนื่อยซึ่งซึ่งมาเทียบกับของพระพุทธองค์แล้วท่านบอกว่าวางเลยไม่ต้องคิด
เออไอ อืม อืม
แค่วางแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวความเบามันมาเองอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อาตมาว่าไอ้คิดบวกเนี่ยมันไม่เหมือนกับของเรานะ
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะ
ค่ะ
คือมันมันเหมือนจะเหมือนอ่ะมันก็คล้ายๆนั่นแหละนะ แต่มันหลุดพ้นยังไม่ได้หรอก เพราะถ้าคิดบวกนะ อ่าอย่างเดียวเนี่ยมันก็ยังเป็นภพ และถ้าคุณเสวยภพที่เป็นกุศลเนี่ยวันหนึ่งคุณก็ต้องมีความหมดความดับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับไปเป็นเทวดาแล้วก็ไปสู่นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยแต่พระพุทธเจ้าเราเนี่ยไม่ได้บอกว่าคิดบวก แต่อันดับแรกที่ในมรรคมีองค์แปดเราเราเทียบกับตัวมรรคมีองค์แปดนะ
สัมมาสังกัปปะ
อ่า คือสัมมาสังกัปปะคือทิ้งอกุศล เห็นนะ ดังนั้น พื้นฐานเนี่ยคนต้องทิ้งอกุศล พอทิ้งอกุศลเนี่ยบวกมาเองโดยอัตโนมัติเห็นไหม
เจ้าค่ะใช่ค่ะ
เออมันจะเหลืออะไร ใช่ไหม อกุศลเนี่ยยังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้วแต่เราต้องรู้ว่าอะไรควรละอกุศลควรละใช่ไหมแต่เวลาคิดบวกเนี่ยแล้วโยมไม่มีสัมมาสังกัปปะเนี่ยคือไม่มีเครื่องสุดไม่มีสุตตะว่าอกุศลต้องทิ้งต้องทิ้ง นะ เวลาโยมคิดบวกแล้วโยมคิดอกุศล ด้วยแต่โยมก็ไม่มีคำสอนว่าอกุศลต้องทิ้ง เออโยมก็อาจจะปรุงต่อ เพราะโยมไม่เห็นว่าอกุศลเป็นโทษ แต่โยมอาจจะคิดว่าเออให้บวกเยอะกว่าอกุศลน้อยๆก็ไม่เป็นไร แต่พระเจ้าบอกอกุศลเนี่ย นิดนึงก็ไม่ได้ นะเหมือนไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าเลย นะ แล้วก็ต้องไม่ให้มีเท่าปลายขนทรายไปสัมผัสอืมถึงจะปรินิพพานเห็นนะ ก็ดูว่าเป็นความแยบคายของพระศาสดา แล้ว แล้วตัว ตัวตรงเนี้ย ก็จัดเป็นสังกัปปะ เป็นส่วนอนุสัยด้วย ซึ่งถ้าเขาไม่มีตรงนี้เนี่ยยังไง อนุสัยที่เป็นอกุศลก็มีมีแพรมมีโผล่ขึ้นมา แล้วเขาไม่มีสุตตะไปทิ้ง เพราะเขาไม่เห็นความสำคัญว่าจะต้องทิ้งอันนี้แหละคือคือข้อเสียที่จะไม่หลุดพ้น นะ เพราะมีแต่ว่าอ่ะคิดบวกอย่างเดียวคิดบวกอย่างเดียวอ่ะแล้วแล้วอกุศลทิ้งไหม เพราะมันไม่ใช่ว่าอกุศลมันจะหมดไปเพราะการคิดบวกอย่างเดียวนะ อ่าอกุศลก็ต้องมีอยู่ เพราะอกุศลในส่วนอนุสัย อกุศลเนี่ยจะดับได้ในสมาธิเมื่อเราทำสมาธิยังไม่ได้ฌานหนึ่งสองสามสี่อกุศลต้องมีแน่นอน ดังนั้นอกุศลในส่วนในส่วนหยาบด้วยนะในส่วนของปุถุชนนะที่มีนะ แล้วยังเหลืออกุศลที่เป็นส่วนอนุสัยนะที่จะโผล่ขึ้นมานะนี่เห็นนะโอ้ยังเหลืออีกเพียบเลยนะเนี่ย อ่า <laughs> ยังไม่สมบูรณ์ไง
เจ้าค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อ่าคำนี้ยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ เพราะโยมสังเกตว่าขณะที่เราโกรธเราโมโหมีอกุศลในใจมันมันคิดบวกก็คิดไม่ได้นะพระอาจารย์ถึงพยายามคิดมันก็คิดยากเหมือนกันนะ
อืม อืม อืม
ก็เลยเห็นคุณค่า
เหมือนจะปลูกบ้านแล้วยังไม่ได้ถางที่
ใช่
อ่าที่พระเจ้าอุปมาไว้จะปลูกบ้านเธอต้องปรับถางที่ให้เรียบร้อยก่อนนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ เจ้าค่ะ
อ่าไม่งั้นจะปลูกบ้านยังไงอ่ะใช่ไหม
ซึ่งซึ่งมรรควิธีสัมมาสังกัปปะอันนี้โยมเองก็ได้มาก่อนมาเจอพุทธวจนะแต่มันมีความคำถามอยู่ตลอดเวลาแล้วมันจะจบยังไงเราพอจะรู้แล้วว่ามันต้องวางความคิดแล้วล่ะแต่ไม่มีคำรับรองว่าพระพุทธองค์รับรองหรือใครรับรองเราก็เที่ยวค้นหาอยู่อีกว่าแล้วมันจะจบยังไงจะไปปรึกษาใครจะไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนอะไรเงี้ยพอมาเจอในหนังสือปฐมธรรม
อืม อ่า อืม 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 อืม
ก็เห็นประโยชน์ตรงนี้ว่าโอ้นี่ไงพระพุทธเจ้ารับรองถึงถึงหยุดการค้นหาได้อะค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อืม อ่าอ่าเนาะ
พอเห็นคุณค่าของการที่ได้มาศึกษาแล้วก็ได้ปฏิบัติตามคำของพระพุทธองค์ท่านว่ามันมันมีแต่ประโยชน์อย่างเดียวจริงๆ
อ่า อ่า